ปืนต่อสู้อากาศยานไทยที่ไม่ได้เอาไปยิงอากาศยาน แต่เอาไปยิงกลุ่มกบฏที่หลบอยู่ในวัดแบบเต็มคาราเบล Valor Story จะพาทุกท่านไปพบกับวีรกรรมแรกของปืนต่อสู้อากาศยานรุ่นแรกของไทยอย่างปตอวิกเกอร์อาร์มสตรองขนาด 40 มม กันครับ เรื่องนี้มันมีอยู่ว่าหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองของกลุ่มคณะราษฎรในปี 2475 ก็เกิดเหตุการณ์ทางการเมืองมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือเหตุการณ์ที่ทหารไทยต่อสู้กันเองอย่างดุเดือดในกรุงเทพที่เรียกกันว่ากบฏบวรเดชนั่นเอง จุดพีคในเหตุการณ์นี้ก็คือกลุ่มกบฏได้เข้าไปหลบในวัดเทวสุนทรแล้วสาดปืนกลหนักออกมาจากโบสถ์ทำให้ผู้บังคับกองพันของฝั่งรัฐบาลเนี่ยได้เสียชีวิตลง โดยท่านเนี่ยเป็นมือขวาของพันโทหลวงพิบูลสงครามที่เป็นผู้บังคับบัญชาในการปราบกบฏแน่นอนครับว่าคนที่สนิทเสียชีวิตไปแบบนั้นเนี่ยก็ต้องของขึ้นเป็นธรรมดาอยู่แล้ว พันโทหลวงพิบูลสงครามก็เลยสั่งให้นำอาวุธสุดไฮเทคในยุคนั้นอย่างปตอวิกเกอร์อาร์มสตรองขนาด 40 มม ออกมาใช้เป็นครั้งแรกกันเลยทีเดียวเท้าความก่อนว่าปตอชนิดนี้เนี่ยนับว่าเป็นปืนต่อสู้อากาศยานที่จ้าบมากในยุคนั้น เนื่องจากเป็นการเอาปืนใหญ่ขนาด 40 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและก็กระสุนระเบิดได้นาทีละ 200 นัดเอาไปติดอยู่บนรถหุ้มเกราะสายพานเครื่องยนต์ 87 แรงม้ากลับมาเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่า โดยพันโทหลวงพิบูลสงครามสั่งให้นำเอาปตอทั้งคันขึ้นไปบนรถราง แล้วเคลื่อนที่ตามรางรถไฟไปยังวัดเทวสุนทร เมื่อกลุ่มกบฏสังเกตเห็นขบวนรถรางเคลื่อนที่ผ่านมาก็ไม่รอช้า จัดหนักสาดกระสุนปืนกลหนักใส่ขบวนรถทันที แต่ก็ทำอะไรปตอสุดจ้าบคันนี้ไม่ได้แม้แต่น้อย ตัดภาพมาที่ทหารในรถปตอที่นั่งชิวๆอยู่ในรถกันกระสุนก็ได้สังเกตเห็นตำแหน่งรังปืนกลถาวรของข้าศึกบริเวณหน้าต่างโบสถ์ทางร้อยโทบุษรินภักดีกุลที่เป็นผบ.หน่วยจึงสั่งบรรจุกระสุนระเบิดและขึ้นไปทำหน้าที่พลยิงด้วยตัวเองเลย โดยท่านร้อยโทเนี่ยก็ได้กดรัวๆไป 4 นัดปรังเรียกว่าลั่นหูไป 4 ดอกทำให้ข้าศึกเนี่ยต้องมุดตึกมุดตู้หนีตายเอาตัวรอดกันจ้าละหวันแล้วก็ตกใจมากว่าปืนใหญ่อะไรวะยิงรัวได้อย่างกับปืนกล ส่วนร้อยโทเนี่ยก็เห็นว่าข้าศึกหวาดกลัวแล้วก็วิ่งหนีตายกลับไปยังที่มั่นถัดไป ก็เลยยิงให้มันลั่นหูเล่นไปอีก 5 นัด ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นในการปราบปรามกลุ่มกบฏและทำให้ฝ่ายรัฐบาลได้รับชัยชนะนั่นเอง และยังเป็นการดำเนินยุทธวิธีที่ผิดแปลกแหกทุกตำรา เนื่องจากเป็นการใช้ปืนใหญ่เดินหน้านำทหารราบ และยังเอาปืนต่อสู้อากาศยานมายิงรัวๆใส่คนอื่นเหมือนเป็นปืนกลอีกด้วย เต็มคาราเบลสุดๆ หากคลิปถูกใจก็ฝากกด subscribe ให้ Valor Tactical ด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมงานไฟแรงแบบเดือดจัดๆและจะลุยพัฒนาคอนเทนต์ให้มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับปุ่ม sub ที่ทุกท่านกดให้เลยทีเดียวครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ